สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วของรายการครูที่ปรึกษาและผมแจ็คไรเดอร์นั่งอยู่ตรงนี้ครับ กับห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของพวกเรา คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีผอ.สาวสวยนะฮะเดินทางมาไกลจากอมก๋อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเดินทางมาไกลแต่ปัญหาที่หนักใจนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ เรื่องราวของ เอ ไอ เรื่องราวของเทคโนโลยีที่เดินทางย้อนกลับขึ้นไปถึงอมก๋อย และทำให้พฤติกรรมของเด็กเปลี่ยนไป จากชีวิตที่เคยเรียบง่ายครับ เริ่มมีการเลียนแบบพฤติกรรมที่มาจากโลกออนไลน์ วันนี้ผอ.หนักใจครับเลยอยากจะมาขอคลี่คลายในรายการของเรา ต้อนรับฮะผอ.หวานนะครับผอ.พวงชมพูเฮงประเสริฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ ตอนนี้ ที่นั่นอินเทอร์เน็ตครอบคลุมเข้าถึงหมดแล้ว เด็กๆใช้มือถือเด็กๆใช้แท็บเล็ต
ใช่ค่ะ
แล้วรับรู้ข่าวสารเท่าทันกับคนที่อยู่
ใช
ข้างล่างนี้เล่ย
ใช่ค่ะ
แต่มันมีพฤติกรรมบางอย่างที่คุณครูหนักใจนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้คุยครับกับครูที่ปรึกษาของเราในวันนี้ต้อนรับครูใหญ่ผอ.วิเชียรชัยบังสวัสดีครับครูใหญ
สวัส่ดีครับ
วันนี้ผอ.หวานมาจากอมก๋อยเลยนะฮะแล้วก็ลงมาหาเราตรงนี้เพื่อที่มาคุยกับครูใหญ่ครับเรื่องราวของความหนักใจของคุณครูมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการปรึกษาพร้อมนะครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับผอ.หวานครับเชิญปรึกษาครับ
ค่ะอ่าปกติอะค่ะที่โรงเรียนที่บนดอยอะนะคะอยู่ที่อำเภออมก๋อยอะค่ะ
ครับ โรงเรียนบ้านห้วยปูลิง
ใช่ค่ะ
ตกลงปูหรือลิงครับ
ปูลิงค่ะ
อ๋อรวมกันต้อง
<laughs> ปูลิง ปูลิงแปลว่าใบพลูค่ะ
อ๋อคือปูลิงคือใบ
ใช่ ใบ
ชะพูแต่เป็นภาษาของคนเหนือ
ชะพลูใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าที่นั่นใบชะพูเยอะ
ใช่ค่ะ เป็นแหล่งของใบปูลิงเลย
นะแต่ใบปูลิงไม่ใช่ปัญหาของเราวันนี้ปัญหาของเราคือเด็กๆครับ
ค่ะ
คุณครูครับปัญหาคืออะไรฮะ
อ่า คือบนดอยอะค่ะปกติอ่าที่โรงเรียนจะเป็นเด็กพักนอนนะคะเด็กพักนอน
ครับ
เจ็ดสิบกว่าคนแต่นักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเขามาจากบนดอย
อืม
ที่ขาดโอกาส
ห่างไกล
แล้วก็มาเป็น เอ่อเด็กพักนอนมาตอนแรกเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะคือเขาเขาขาดทั้ง โอกาสที่จะได้เรียนรู้แล้วโอกาสทางด้านเศรษฐกิจอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพอมาอยู่ข้างล่างอะค่ะพอ เอ ไอ เข้าไปเทคโนโลยีทะลักเข้าไปอะค่ะมันทำให้ เหมือนกับเด็กๆปรับตัวไม่ทันปรับตัวไม่ทันแล้วมองว่าทุกอย่างอะ
อืม
จากอินเทอร์เน็ตอะคือ เป็นประโยชน์หมดไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เขาจะเขาจะเรียนแบบหมดเลยค่ะมันก็เลยส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ค่อยพึงประสงค์รวมถึง
อืม เช่นเช่น
อย่างเช่นการเป็นเด็กแว้น
อ่า
เด็กแว้นแล้วก็การพูดคำหยาบซึ่งปกติเนี่ยคือไม่มีเลย
อ่า แต่พอเห็นจากแพลตฟอร์มพวกนี้คิดว่า
ใช่
เฮ้ย แสดงว่าที่อื่นเขาทำกันเป็นปกติ เราต้องทำแบบนี้บ้าง
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่า อ่าอ่า
คือเห็นเห็นชัดมากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณครูใหญ่
อืม
ในประเด็นที่ว่าปกติแล้วอะค่ะชนเผ่าปกยอเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็น ใช้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติแต่พอวันนี้ค่ะ เอ ไอ เข้าไปอินเทอร์เน็ตเข้าไปมันทำให้ เขาปรับตัวไม่ทันคุณครูใหญ่คิดว่าในฐานะผู้ปกครองอะค่ะเขาควรจะมีการรับมือยังไง
เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่พิสูจน์ความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยว่า
ใช่
พวกนี้เข้าไปแล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตครับ เอ ไอ Lead มันเกิดขึ้นจริงกับเด็กๆในกลุ่มนี้ครับ ครูใหญ่ครับ วิธีการรับมือต้องเป็นอย่างไร แนะนำหน่อยครับ
ในชนเผ่าปกากยอเนี่ยผมเข้าใจว่ามีจารีตมีประเพณีวัฒนธรรมที่แข็งแรงที่ทำให้เกิดการรวมกลุ่ม
ครับ
กันอยู่นะครับ พอสถานการณ์ เอ ไอ เข้าไปเนี่ย ก็สั่นคลอนนะผมว่าเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันที่ สังคมหรือชุมชนนั้นเนี่ย จะมีแกนของหลักยึดจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะรู้สึกกังวลสำหรับคนเก่า
ครับ
แต่สำหรับเด็กใหม่นี่เขาก็แสวงหาหนทางที่จะ ที่จะหาแก่นวัฒนธรรมใหม่ ร่วม เพื่อจะอยู่ร่วมกัน แล้วเขาคงเปิดกว้างในการรับวัฒนธรรมข้างนอกด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมมองว่าการรับมือเนี่ย เราก็ต้อง กลับมาดูที่ mindset นะครับว่า เรามีความคิดความเชื่อ กับสิ่งใหม่ที่เข้ามานั้นในแง่ลบหรือแง่บวกอย่างไร
อืม
ถ้าในแง่ลบเนี่ยเราก็คงจะต้อง ต้องทุกข์นะแต่ถ้ามองในแง่บวกเราจะใช้ประโยชน์มันได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองแง่ลบผมมองว่าเรากำลังถูกใช้ ทีนี้ไอ้ตัว literacy เนี่ยความฉลาดรู้ในเรื่องนี้มันเข้าถึงเด็กได้เร็วแต่ว่าเข้าถึงวัยผู้ใหญ่ได้ช้านะครับในมุมมองผมนะที่จะเป็นไปได้มากที่สุดคือคุณครู อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนที่สุด และคุณครูเป็นผู้ที่เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่มากกว่า ถ้าคุณครูจะมีโอกาส educate ผู้ปกครองได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะในเรื่องของทำให้เข้าใจว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันคือตัวที่จะช่วยทำให้งาน ช่วยให้คนเนี่ยทำงานได้มีคุณภาพมากขึ้น ถ้าเราใช้เป็นถ้าเรามี ความฉลาดรู้กับมันนะครับผมก็มองมองว่าคุณครูเนี่ยคือผู้ที่จะช่วยเรื่องนี้ได้
อื
ส่วน ความเห็นของผมในเรื่องของ พฤติกรรมเด็กที่เปลี่ยนไปนี่ไม่รู้ว่าครูหวานทำอะไรอยู่ก่อนนะ
อืมทำอะไรบ้าง
อืมทำอะไรมาบ้างแล้ว
ครูหวานได้ลงมือทำอะไรไปบ้างครับกับเรื่องนี้
อืม
คือที่ผ่านมาค่ะ เราก็ใช้กิจกรรมจิตศึกษา
อืม
ในการช่วยแก้ปัญหา
ครับ
แล้วก็ เราก็เห็นนะคะว่ากิจกรรมจิตศึกษานะคะคือช่วยให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมได้
อืม
อย่างแต่ก่อนที่เราไม่ได้ใช้กิจกรรมจิตศึกษาในการจัดการเรียนรู้อะค่ะก็คือเราก็ใช้วิธีแค่พูดพูดพูดยกตัวอย่างซึ่งซึ่งมันซึ่งมันได้ผลแค่ต่อหน้าแค่แป๊บ
อืม
โอเค
เดียว
ก็ผมเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วครูหวานนะมีมีหนทางอยากจะยืนยันในหนทางนั้นเท่านั้นกิจกรรมจิตศึกษาเนี่ยเข้าใจว่าคือการยกเอาสถานการณ์มาให้ผู้เรียนได้สังเคราะห์แล้วก็เกิดการวิพากษ์ใช่ไหมครับแล้วก็เกิดการสะท้อนคิดในที่สุดก็เลือกเลือกแบบแผนพฤติกรรมที่
อืม
เหมาะที่ควรไปปฏิบัติใช่ไหมครับ วิธีการทำแบบนี้ซ้ำๆก็ทำให้เกิด เ, เห็นว่า อะไรคือคุณค่าที่ ที่ควรจะปฏิบัติ อันนี้คือคุณครูหวานก็ทำได้เยอะแล้วนะครับ
อย่างวันก็มองว่ากิจกรรมจิตศึกษานะคะคือ คือในในที่เราทำที่โรงเรียนนะคะมันช่วยแก้ปัญหาได้แต่ว่า
อืม
ใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหาอย่างที่ครูใหญ่แนะนำมาคือใช้ เวลาซ้ำๆทำซ้ำๆเป็นประจำสม่ำเสมอแต่ก็มีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ใช้กิจกรรมพวกนี้ในโรงเรียนเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงนั้นก็จะเป็นปัญหาเยอะอยู่ค่ะครูใหญ่
ซึ่งเป็นห่วงแทนเพราะว่าก็เป็นคนจากหมู่บ้านเดียวกันชุมชนเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันต้องใช้ชีวิตที่เห็นซึ่งกันและกันแบบนี้
ด้วยกันใช่ค่ะแล้วก็
อืม
พอพอเกิดมันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเยอะตอนแรกมันเป็นปัญหาแค่นิดเดียวนะคะแต่พอตอนเนี้ยมันก็ลามเป็นเป็นเรื่อง เยอะขึ้นเป็นวงกว้างเยอะขึ้น
อืม
แล้วคุณแจ็คมีทางเลือกไหมครับ
อืม ผมเองอ่ะรู้สึกว่าเท่าที่ฟังมาผมอาจจะยังไม่ได้มีทางที่ชัดเจนนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าวันนี้เองเอ่อ ถ้าเป็นมุมผมอ่ะผมคิดว่าต้องปล่อยให้เป็นไปตามสังคม เป็นไปตามที่ที่เด็กจะต้องเป็นแล้วผมเชื่อว่า จากที่ฟังครูใหญ่มาวันหนึ่งเขาจะเริ่มปะติดปะต่อ ภาพเป็นเองนึกนึกถึงตัวเองย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กๆเองก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ลองทำทุกอย่างเหมือนกันครับครูใหญ่ครับแล้ววันหนึ่งผมก็ค่อยแยกแยะค่อยคัดค่อยคัดแยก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 ออกจนเลือกเอาแต่ของดีๆเข้ามาผมคิดว่าในสมัยนั้นผมก็มีปัญหาหนึ่งนะอ่ะปัญหาถ้าพูดถึงอะไรนะ โต๊ะสนุก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไป มั่วสุมทำอะไรไม่รู้ที่บ้านเพื่อนสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็เป็นปัญหาของวันนั้นเพราะผมยังไม่มี TikTok ครับวันนั้นผมยังไม่มีโลกออนไลน์ผมเลียนแบบใครผมจะเลียนแบบจากกลุ่มเดียวกันเอง นะฮะแล้วก็มีให้เลือกจนวันหนึ่งเราก็จะค่อยๆคัดแยกแต่ผมคิดว่ามาถึงวันนี้เองอย่างปัญหาที่ครูหวานเป็นห่วงผมยังรู้สึกว่า เมื่อเด็กๆเก็บความรู้และประสบการณ์มากพอเขาก็จะคัดแยกได้ถ้าถามในมุมผม
บาง บางทีมันก็เป็นวิวัฒนาการทางสังคมที่จะพยายามหา หาแก่นหาหลักใหม่ในการที่จะยึดโยงกันไว้
ครับ
แล้วบางทีวิธีการใหม่นี้มันอาจจะเชื่อมต่อ โลกได้กว้างขึ้น
ครับ
แน่นอนช่วงแรกมันอาจจะทำให้เรากระอักกระอ่วนและก็มีปัญหา
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ยเวลาคละไปคละมาเขย่าไปเขย่ามามันก็ลงตัวของมันนะ
ครับ อืม มันจะไม่มีขาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมผมแค่มองอย่างนี้นะ
ครับ
ในในผ้าผืนหนึ่งของเราโดยเฉพาะผ้าของเด็กอะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งมันก็จะค่อยๆเห็นชัดว่าตรงนี้ขาวตรงนี้ดำใครจะเลือกไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับอ่ะแต่ว่าในแง่ของนักการศึกษาคงเป็นห่วงแหละเพราะมีหน้าที่โดยตรงที่ต้องซักให้มันขาวนะนะครับผม
ก็ก็เชียร์นะเชียร์ผอ.หวานให้ยืนยืนให้ที่อื่นเห็นว่าเราทำอะไรอยู่แล้วมันได้ผลแค่ไหน
อ่า
อย่างน้อยก็มี best practice สักอันให้คนได้เห็นนะครับ
ครับนะก็เหมือนรายการเราอะฮะครูที่ปรึกษาเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราอาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงทุกมุมในสังคมได้แต่ผมเชื่อว่าคนที่ผ่านมาดูแล้วตั้งใจดูอย่างเข้าใจแล้วก็เออพอเริ่มสะกิดใจเริ่มกลับมาค้นดูกลับไปดูย้อนหลังพวกเราจะเห็นว่าเราได้ได้พูดถึงมุมต่างๆของการทำงานในการที่จะส่งเสริมนะฮะโดยเฉพาะเด็กเยาวชนครูผู้ปกครองและสังคมของครอบครัวนะนี่คือความตั้งใจของรายการของเราผมก็เชื่อว่าเช่นเดียวกันเราต้องแค่ต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผมนะอ่ะคำตอบครูใหญ่คือครูหวานยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องแค่ต้องยืนอย่างมั่นคงถูกต้องไหมฮะครูใหญ่ครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
อ่านะฮะครูหวานครับประเด็นนี้เคลียร์ไหมฮะ
ค่ะเคลียร์ค่ะ
โอ้โหผมก็เคลียร์ด้วยนะฮะเพราะว่าผ่านสิบนาทีแรกกับคำถามแรกเท่านั้นนะฮะครูหวานครับยังมีคำถามอื่นๆอีกปรึกษาต่อได้เลยครับ
ค่ะในปัจจุบันเนี้ยค่ะในแวดวงการศึกษาส่วนใหญ่อะเราก็จะคิดว่า แค่การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นอ่ะมันพอแล้วนะโดยเฉพาะกับเด็กบนเขาบนดอยหรือว่าเด็กชนเผ่าที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษา หลักอะค่ะอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นพอละ ครูใหญ่คิดว่า มันพอไหมคะสำหรับเด็กกลุ่มนี้ ที่จะต้องใช้ชีวิตในอนาคต
คือ ศาสตร์หรือความเข้าใจต่อโลกเนี่ยมันถูกสร้างด้วยมนุษย์และมันสื่อสารเป็นภาษาครับ เพราะฉะนั้นการที่เขามีภาษาที่กว้างขึ้นจากแคนที่จะเป็นปากากยอมาเป็นภาษาไทยก็แสดงว่าเขามีโอกาสเข้าถึงชุดความเข้าใจใหม่ที่กว้างขึ้น เพราะการอ่านออกเขียนได้นั้นเป็นเครื่องมือทำให้เราเข้าใจโลกได้มากขึ้นเท่านั้นเองยิ่งถ้าเขาเข้าใจภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นแหล่งที่ผลิตองค์ความรู้เยอะๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสเข้าถึงสู่ความเข้าใจโลกความเข้าใจกฎเกณฑ์ของของโลกหรือเข้าใจสัจจะมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อต่อชีวิตมากๆ ทีนี้การเริ่มต้นด้วยจากที่เขาใช้ภาษาปากากยอมาทำให้เขาอ่านออกเขียนได้ผมว่าเพิ่มโอกาสมากๆให้กับชีวิตนะ
อืม
เพราะมันคือภาษามันคือเป็นเครื่องมือในการคิดด้วยมันคือเครื่องมือในการเรียนรู้ที่เข้าใจโลกด้วย
ครับ
มันยังใช้สำหรับการงานการสื่อสารต่างๆด้วยใช่ไหมครับ ผมว่าเริ่มต้นจากตรงนั้นเนี่ยก็ก็ถือว่าได้เยอะมาแล้วมันมีพ่วงมาด้วยสมรรถนะเยอะเหมือนกันนะแค่มีภาษาไทย
อืม
ที่ใช้ได้ดีเพิ่มจากภาษาปากกยอเนี่ยนะ
เหมือนว่าเราต้องต้องเปิดโลกให้เขากว้างขึ้น
ก็พอเขาใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่งได้เขาก็จะเข้าใจหลัก ความคิดหลักความเชื่อ แล้วก็หลักของความจริงที่วัฒนธรรมที่ใช้ภาษานั้นสร้างขึ้นใช่ไหมครับขอบเขตเขาก็จะมากขึ้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเขายังอยู่ในบริบทของประเทศนี้ที่ต้องทำงานที่ต้องสื่อสารที่ต้องเชื่อมต่อใช่ไหมครับ
อืม
ภาษาภาษากลางก็ก็มีประโยชน์
อืม
มากๆนะ
นะฮะแต่จากประเด็นนี้คำถามคำคำตอบก็คือจริงๆแค่ได้เครื่องมือใหม่ก็ทำให้เขาเจอเรื่องใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมาย
ถูกครับ
นะครับที่จะได้ส่งเสริมในการเรียนรู้ของเขาด้วย
ก็ก็เหมือนกับคำถามแรกเลยนะผมมองว่าไอ้ตัวไอ้แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็เปิดโลกให้เขาได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าทำอื่นเข้าใจความคิดความจริงของสิ่งอื่นด้วยนะมันไม่ใช่แค่ปัญหาอย่างเดียวถูกไหมครับ
ครับประเด็นก็คือ ครูใหญ่ พูดหลายครั้งนะครับว่าเครื่องมือเหล่านั้นมันเป็นมันเป็นแค่หนึ่งเครื่องมือเท่านั้นเอง
ที่ช่วยเรา
ที่ช่วยเราครับอ่านะฮะเป็นไงครับคำถามนี้เคลียร์
เคลียร์ค่ะ
อ้าวนะครับผมจะเร่งนิดนึงนะฮะเวลามันกำลังเดินไปฮะนะยังมีคำถามอีก
ได้ค่ะมีอยู่ค่ะ
เพราะผมอยากฟังคำถามจากครูหวานครับถ้าพร้อมแล้ว ปรึกษาต่อได้เลยครับ
ค่ะ บริบทที่เราอยู่ข้างบนดอยอะค่ะการที่จะให้ความรู้ผู้ปกครองคือมันมีความ
ครับ
แตกต่างกันเยอะมากมันเป็นปัญหาสำหรับครูด้วยเหมือนกันที่เราจะ educate ผู้ปกครองอะค่ะเพราะว่าหนึ่งภาษาเขาก็ส่วนใหญ่อะค่ะ
ครับ
ไม่ไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้
ครับ
แล้วก็ในเรื่องเทคโนโลยีอะค่ะเขาไม่รู้ไม่เคยเห็นไม่เคยใช้แล้วการที่เราจะ educate เขาให้เขาดูแลลูกอะค่ะมันมันเป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควร
ครับ
ในฐานะเราเป็นครูอะค่ะครูใหญ่พอจะมีคำแนะนำไหมว่าเราจะไป educate เขายังไงมีวิธีการยังไง
อื้อหือ ครูใหญ่บริบทมันแตกต่างจากที่ผมเคยคุยกับหลายเคสและครูใหญ่เคยคุยกับหลายเคสด้วยอะ
ใช่ ใช่ครับบริบทนี่แตกต่างกันมากเลยแล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นอุปสรรคใหญ่ก็คือ
ครับ มากเลย
สารที่ระหว่างครูกับผู้ปกครองเนาะซึ่งอาจจะใช้ภาษาคนละอย่างแล้วก็ความเข้าใจคนละเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมว่ายังไงเสียเนี่ยในการดูแลเนี่ย คนเจนเก่าหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆเราเนี่ยซึ่งใช้ภาษาปากคยอเนี่ยเราสามารถที่จะเอาบริบท ที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยมาสู่การเรียนรู้เพื่อจะเข้าใจว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีใหม่เข้าไปเชื่อมต่อสิ่งนี้ได้ยังไงและลูกกำลังอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเทคโนโลยีใหม่นั้น อย่างไรและมันมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างไรได้นะแต่มันต้องเริ่มจากบริบทของเขา
อืม
อย่างเช่นสมมติว่าเขาทำไร่อยู่ใช่ไหมครับ เขาหยอด ข้าวโพดได้ความเร็วเท่านี้งอกงามเท่านี้อัตราการงอกเท่านี้เครื่องจักรที่เข้ามานี่มันสามารถสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้ได้หรือแม้แต่ข้าวโพดเราสามารถวัดได้ว่าใช้เทคโนโลยีวัดได้ว่าเขาขาดขาดธาตุอาหารหรือเปล่า มันกลายเป็นว่าบริบทของเขาเขาเห็นว่าการเชื่อมต่อจากแอปพลิเคชันบางอันเนี่ยมันช่วยให้เขามีคุณภาพมากขึ้นให้ชีวิตมีคุณภาพมากขึ้นเขาพลอยได้ประโยชน์จากอันนี้มากขึ้นผมคิดว่าเขาก็อาจจะเกื้อหนุนให้ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจจนมี literacy เรื่องเทคโนโลยีก็ได้นะ
อืมแต่ต้องต้องก็ต้องแสดงว่าต้องรู้จักบริบทของแต่ละ
ถูกครับ
แต่ละที่ด้วย
ถูกครับแล้วเราก็เราก็เห็นว่าในบริบทของปากยอเองก็อยู่ในวิถีดั้งเดิมหลายเรื่องใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งวิถีดั้งเดิมนั้นบางทีก็ใช้เวลาแล้วก็ได้คุณภาพน้อยได้ได้ปริมาณน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราเทคโนโลยีเข้าไปให้เขาเห็นว่าอ๋อมันต้องมันเป็นแค่เครื่องมือที่จะช่วยให้เราได้ไปทำเรื่องสำคัญด้วยนะ
อืม
ทำไมเราต้องมาคอยรดน้ำทุกวันล่ะเราตั้งเวลาอัตโนมัติรดน้ำได้นี่แล้วเราก็ไปทำเรื่องอื่นสิอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมนะเป็นยังไงครับ
พอเห็นทางนะคะ
แล้วถ้าถ้าครูหวานเอาบริบทเหล่านั้นมาให้ลูกเรียนออกแบบหน่วยการเรียนให้ลูกๆครับ
<laughs> ฮะ
แล้วลูกๆก็เอา สิ่งที่เรียนนี้กลับไปสู่บริบทนะครับ
อ่า
เราทำ problem based learning จากบริบทแล้วเรียนเสร็จแล้วก็ไปใช้ในบริบทมันสร้างสมรรถนะผู้เรียนในด้านอื่นๆด้วยและมันสร้าง สร้าง mindset ใหม่ ต่อคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจว่าเฮ้ยเราทำแบบเดิมเนี่ยมันไม่พอแล้วนะไม่ทันแล้วนะอะไรเงี้ย
อ่าโอ้โหนี่ดีมากเลยนะฮะแล้วก็หลายครั้งที่เราไม่ได้มองกลับแบบนี้ฮะครูใหญ่ครับเราจะมองแต่ว่าผู้ปกครองช่วยอะไรได้ผู้ปกครองช่วยอะไรได้บ้างวันนี้เองสามารถเอาเด็ก เปลี่ยนขึ้นมาเป็นผู้ช่วย เด็กเปลี่ยนเป็นฮีโร่ของเรื่องได้ แล้วเด็กเองก็จะสื่อสารแทนเราด้วยไปยังผู้ปกครอง
ถูกครับ ถูกครับ
ถ้าเมื่อเด็กรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการช่วยทำให้อะไรง่ายขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อไปถึงผู้ปกครองผู้ปกครองเข้าใจก็จะทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
โอเคค่ะเคลียร์มากเห็นทางด้วย
โอเคโอเค
<laughs> ค่ะ
ยังมีคำถามต่อไปนะฮะเวลาอีกประมาณสองนาทีตรงนี้ครับถ้าพร้อมแล้วปรึกษาต่อได้ครับ
ค่ะครูใหญ่คะในฐานะที่เราเป็นนักการศึกษาเนี่ยค่ะแล้วเราจะช่วยเขาเด็กๆบนดอยอะค่ะแล้วสิ่งสำคัญที่ที่ ที่เราเจอก็คือเขาลงมาข้างล่างเขาลืมความเป็นอัตลักษณ์ของชนเผ่าตัวเอง
อืม
เราจะมีมีวิธีการยังไงคะให้ให้เขาแบบโอเคเขาประสบความสำเร็จในด้านการเรียนนะแต่เขาก็ยังไม่ลืมความเป็นวิถีเป็นชนเผ่าเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง
คุณค่า
ใช่ใช่ค่ะคุณค่ะ
คุณค่าในสิ่งที่เขามีและคนอื่นไม่มี
ใช่ค่ะ
ยังอยากให้เขาจำสิ่งนี้ แล้วรู้สึกถึงคุณค่าผู้ใหญ่ครับเชิญครับ
ใช่ ใช่
คุณค่าจริงๆก็คือสิ่งที่เราจะเป็นแกนยึดกันและกันไว้ เพราะมนุษย์เราต้องการมีกลุ่มใช่ไหมครับ บางทีคุณค่าเดิมเนี่ยมันอาจจะต้องมีวิวัฒนาการด้วย แสดงว่าเขาก็สามารถที่จะเอาคุณค่าใหม่มาผสมผสานกลายเป็นคุณค่าคุณค่าใหม่สำหรับกลุ่มใหม่ด้วยก็ได้นะ
อืม อืม
ในมุมมองผมก็คือทำยังไงเราจะ balance ระหว่างการเรียนคุณค่าเก่าและการเรียนคุณค่าใหม่ แล้วให้เขาเป็นผู้ เลือกหรือให้เขาเป็นผู้สร้างคุณค่าใหม่นั้นขึ้นมา เพราะเวทีของโรงเรียนเนี่ยขณะเดียวกันที่เราเอาบริบทเรื่องจารีตประเพณีวัฒนธรรมคุณค่าค่านิยมอะไรบางอย่างเอามาเรียนเป็นหน่วยการเรียนใช่ไหมครับเราก็เห็นด้วยว่าในบริบทของโลกนะในชนเผ่าอื่นๆในประเทศอื่นๆเขามีความคิดความเชื่อที่ต่างกันยังไง
อ่า ครับ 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 ครับ
แล้วในที่สุดเราควรจะอยู่ตรงไหน
อืม
วิธีการเรียนแบบนี้ก็เท่าทำให้เขาวิวัฒน์ทางวัฒนธรรมไปด้วย
อืม
ถูกไหมครับ
อืม แล้วเมื่อเขาจำเป็นจะต้องใช้สิ่งเหล่านั้นมาผสม เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็เห็นเองว่านั่นคือคุณค่า
ถูกครับ
อ่า นะฮะ แล้วเมื่อผมว่าสนใจยิ่งสนใจเรื่องคุณค่า เขาจะยิ่งกลับไปค้นของเขาเองมันก็จะเหมือนที่ครูใหญ่พูดถึงความท้าทายหรือโจทย์บางอย่างที่เขาเองก็รู้สึกว่า
ถูกครับ
เฮ้ย ถ้างั้นเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะว่าเขาอาจจะทำคอนเทนต์ลง TikTok เฮ้ย ทำไมมีคนดูเยอะวะ อ๋อ ของเรามันมีคุณค่านี่หว่า เริ่มกลับที่ไปสร้างโจทย์ไปเรียนรู้ของตัวเองนี่คือสิ่งที่ครูใหญ่พยายามบอกถูกต้องไหมฮะ
ประมาณ ครับ ครับ
อ่า นะฮะ โอ้โห เป็นยังไงครับครูหวาน
มันเป็นวิธีการที่ลึกซึ้งที่เราจะเอาไปใช้เลยนะคะ
นี่ พี บี แอล ของครูใหญ่ที่ใส่คุณครูด้วยนะ
ใช่
<laughs> โจทย์เริ่มมีความซับซ้อนนะฮะ แล้วก็เห็นใจครูหวานด้วยในประเด็นนี้ เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าแค่ยากเรื่องของการสื่อสารอย่างเดียว แต่ว่าระยะทางเครื่องมือ นะฮะ ที่จะไปสู่ผู้ปกครองได้เนี่ยมันโอ้โห มันลำบากเหลือเกิน วันนี้ขอบคุณผอ.หวานนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันเดินทางมาไกลเลย
ค่ะ
นะครับ ถ้ามีโอกาสเรียนเชิญอีกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผอ.
ขอบคุณค่ะ
หวานครับ และขอบคุณครูใหญ่ของเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่จะได้นำไปไปปรับก็คือ เอ ไอ เนี่ยคือไม่ได้ว่าไม่มีประโยชน์นะคะแต่ว่าเราสามารถนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เด็กๆเพื่อที่เขาจะสามารถต่อยอดสิ่งที่เขามีให้ ให้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ให้มีคุณค่ายิ่งขึ้นค่ะ
ไม่อยากให้ครูมองว่า เอ ไอ หรือเทคโนโลยีน่ะมีข้อเสียต่อการพัฒนาผู้เรียน แต่อยากให้มองว่าคือโอกาสที่ผู้เรียนจะเข้าถึงสู่ความสู่การเรียนรู้เพื่อเข้าใจโลก สู่การนำมาใช้เป็นเครื่องมือที่ทำให้ชีวิตมีคุณภาพมากขึ้น